สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาชมเหรียญกันต่อนะครับ ชมเหรียญกันต่อนะครับ เป็นเหรียญ รัชกาลที่9นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่9เหรียญ10 บาทที่เราใช้หมุนเวียนกันทุกวันนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้งานแล้วครับเหรียญนี้ผ่านการใช้งานแต่สภาพเหรียญก็ยังสวยงามและขอบก็ไม่มีความสึกกร่อนอะไรนะครับ เหรียญ10 บาทรัชกาลที่9เหรียญพระเศียรใหญ่นะครับเป็นเรื่องนี้เป็นเหรียญพระเศียรใหญ่นะครับ เหรียญพระเศียรใหญ่ก็ผลิตมาตั้งแต่ปีพศ 2551 จนถึงปีพศ 2560 นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้เป็นปีพศ 2556 นะครับ ปีพศ 2556 นะครับ ซึ่งด้านหลังก็เป็นพระปรางวัดอรุณเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ มีข้อความนะครับ แล้วก็มีตัวเลขบอกราคาแล้วก็พศของปีที่ผลิตนะครับ ปีพศ 2556 นะครับ ก็มีจำนวนการผลิตเยอะครับ เป็นร้อยล้านเหรียญนะครับ162 ล้าน 75,000 เหรียญนะครับ163 ล้าน 75,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ 2556 นะครับ สำหรับปีพศ 2556 นี้ก็ไม่ได้อยู่ใน10 อันดับ top 10 นะครับ ไม่ติดอันดับ 10 top 10 นะครับ เพราะผลิตเป็นร้อยๆเหรียญเนี่ย เยอะครับ เยอะครับ แล้วก็ยังหาง่ายครับ ปีพศ 2556 นะครับ เหรียญ UNC ไม่ผ่านการใช้งานเล่นหากันอยู่ที่ประมาณถึง 30-40 บาทต่อเหรียญนะครับ เหรียญ UNC นะครับ ย้ำนะเหรียญ UNC นะครับ เหรียญผ่านใช้งานก็ ไม่น่าจะเกิน 12-13 บาทต่อ1เหรียญนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็มันไม่มีราคาเท่าไหร่แล้วครับ ถ้าไม่อยู่ใน 10 อันดับ top 10 นะครับ ถ้าติด top 10 ก็จะมีราคาขึ้นมาเป็นหลักร้อย หรือว่าหลักร้อยกว่าๆถ้าเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ ถ้าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญปีพศ 2556 เนี่ย ก็ที่บอกนะอยู่ที่ 30-40 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ไม่อยู่ใน top 10 นะครับ จะไม่มีค่อยมีนักสะสมเก็บเท่าไหร่นะครับ แต่เก็บกันน้อยนะครับ แต่เก็บเพื่อเก็บให้ครบพศท่านเอง แต่ไม่ได้เก็บไว้เพื่อจำหน่าย เพราะอาจจะจำหน่ายลำบากนะครับ ไม่ได้เก็บเพื่อจำหน่ายนะครับ ส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้กลับประกาศรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้เก็บเพื่อจำหน่ายเหมือนกัน เก็บเป็นส่วนตัวไว้ให้ครบ ทุกพศ แต่ก็มีเยอะครับ ปีพศ 2556 ยังมีเยอะนะครับ ปีพศ 2556 นะครับ พระเศียรใหญ่นะครับ พระเศียรใหญ่ขอบก็เป็นขอบเรียบสลับฟันเฟืองนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็น พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระเศียรใหญ่นะครับ ด้านหลังก็อย่างว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ เป็นพระปรางวัดอรุณนะครับ100 กับ 162 ล้านนะครับ กับ 75,000 เหรียญจำนวนการผลิตนะครับ แล้วก็ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็มีราคา หลักสิบนะครับ หลักสิบก็คือ 30-40 บาทสำหรับ 1 เหรียญนะครับสำหรับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็ราคาก็จะเกินหน้าเหรียญไม่เท่าไหร่นะครับ หน้าเหรียญ10 บาทก็ได้ประมาณ 12-13 บาท หรือถ้าสวยๆหน่อยก็ได้ราคาดีก็ขึ้นอยู่ได้ร้านนั้นเจ้านั้น คุยกันตกลงราคากันว่า อีกคนนึงขายเท่านี้อีกคนซื้อเท่านี้ก็โอเคกันนะครับตั้งแต่ได้ราคานะครับแต่ถ้าราคาตายตัวแล้วก็ไม่มีนะครับอยู่ที่สภาพหน้าเหรียญจริงๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับปีพ.ศ. 2556 นะครับ162 ล้านนะครับ 75,000 เหรียญนะครับ162 ล้าน 75,000 เหรียญจำนวนการผลิตนะครับขอบคุณมากๆนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ